ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Kawasaki ในการเตรียมแผนเปิดตัวบิ๊กไบค์ระดับโลกถึง 10 โมเดล โดยในงาน Intermot 2018 ที่ประเทศเยอรมนี มีการเปิดตัวรุ่น Ninja H2 Carbon Ninja H2 รุ่นใหม่ของปี 2019 และ ZX-10R 3 เวอร์ชัน 2019 ประกอบไปด้วย ZX-10R ZX-10 RR ZX-10R SE ล่าสุดหลังจบงาน Intermot 2018 ได้มีการเปิดตัว ZX-6R รุ่นใหม่ของปี 2019 วันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีการประกาศอย่างยิ่งใหญ่ถึงการครองแชมป์โลก World Superbike 4 ปีซ้อน ตั้งแต่ปี 2015 ถึงปี 2018 ในปีนี้ ต้องบอกเลยครับว่านี่คือความยิ่งใหญ่ของ Kawasaki อย่างแท้จริง ล่าสุด Kawasaki ในเมืองไทยได้มีการเตรียมแผนแนะนำมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่มากมายหลายรุ่นวันที่ 20 ตุลาคมที่จะมาถึง โดยได้มีการเชิญสื่อมวลชนไปรวมตัวกันที่พัทยา ซึ่งก็คาดว่าจะมีการฉลองแชมป์โลก World Superbike 4 ปีซ้อนของโจนาธานเรีย แน่นอนครับว่าต้องมีการเปิดตัว ZX-10R ZX-10 RR ZX-10R SE รวมถึง Ninja H2 และ H2 Carbon รวมถึงรุ่นใหม่ล่าสุด ZX-6R ปี 2019 จะมีการเปิดตัวในงานครั้งนี้ด้วยหรือไม่ ต้องบอกเลยครับว่าน่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง รวมถึง Ninja 150 รุ่นใหม่ โมเดลแรกเครื่องยนต์ 150 cc 4 จังหวะของ Kawasaki จะบุกตลาดอาเซียนจริงหรือเปล่า นับเป็นการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญของ Kawasaki ในเมืองไทย ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ZX-10R นั้นเป็นโมเดลซุปเปอร์สปอร์ตที่ถือว่าทำยอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งเฉือนเอาชนะ BMW S1000RR รวมถึง Yamaha YZF R1 Honda CBR 1000 RR และ Suzuki GSX-R 1000 ZX-10R ใหม่ 203 แรงม้าจะมีราคาเท่าไหร่ ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ